สวัสดีนะครับผม วันนี้เราพาออกหมายดักหนูนะครับ หลังจากหยุดมาหลายวันนะครับ ฝนตกวันนี้ฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรอติดตามด้วยกันนะครับ ว่าจะเจอทางหนูหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันครับ วันนี้พาเข้าหมายเป็นป่าข้าวนะครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามด้วยกันครับ นี่นะครับผมหมายของเราวันนี้ครับ เป็นป่าข้าวนะครับผม เดี๋ยวเราไปเดินดูกันเลยครับ จะพอมีหนูหรือเปล่าครับผม เรามาเจอตรงนี้หนึ่งรูแล้วนะครับผม นี่ครับ ป่าเดี๋ยวเราดักกันนะครับผม หามาเจอรูหนูแล้วนะครับผม นี่ครับรูของเขาครับผม ป่าเดี๋ยวเราใส่ตรงนี้หนึ่งหลังครับ ครับมีสอง เราดักตรงนี้ไว้สองหลังนะครับผม เอาเราไปเดินหากันต่อครับ วิ่งนู่นแถว นี่ครับผม หลังที่เราใส่เมื่อกี้ครับ ป่าเราไปใส่กันต่อเลยนะครับผม คืนนี้เรามาลุ้นด้วยกันนะครับ จะใส่ตรงนี้อีกหนึ่งหลังครับผม มาเจอตรงนี้อีกหนึ่งรูนะครับผม กับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศดีอยู่ครับผม มากับพานชายเช่นเดิมเช่นเคยครับ ป่ายังไงเดี๋ยวเราขอตัวหาดักให้เสร็จก่อนนะครับผม ตอนนี้เราก็ดักหนูเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามด้วยกันตอนกลางคืนนะครับ บรรยากาศสดชื่นครับผม ยามเย็นๆเดินเล่นทุ่งนาครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผม ตอนนี้ก็ตีห้าครึ่งแล้วนะครับ เมื่อคืนเราไม่ได้มายามกลับนะครับผม เรามาลุ้นกันตอนเช้าทีเดียวนะครับ แล้วเราไปดูกลับของเราเลยครับผม มาลุ้นหลังตรงนี้ครับผม จะมีแต้มหรือเปล่าครับ โอ้โหเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยครับ ไม่ทำงานเลย หลังนี้ว่าไงครับ
โดน
ไม่ทำงานครับผม
หลังนี้กลับมาอยู่ในตำแหน่งโดนครับหลังนี้โดนครับ
หลังนี้ว่าไงครับผม
เอ้ยโอ้โหส่งมาได้อะ ดีไม่งับ
หลังนี้มีแต้มนะครับ
อืม
อู้ใสสวยครับผม ใสใหญ่ครับ หนึ่งแต้มครับ หมดงามขึ้นครับผม
ไม่ทำงาน
ปัดเราพยายามกันต่อครับ พยายามตรงนี้ต่อนะครับผม หลังนี้โดนครับหลังนี้โดน นี่ครับผม ใสสวยเลยครับ นี่ครับผม อีกหนึ่งแต้มตอนเช้าครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเลยครับผม หลังนี้ว่าไงครับ หลังนี้ว่าไง กลับหาจากตำแหน่งครับผม กลับของเราอยู่ไหน เชือกอยู่นี่นะครับโอ้โดนครับผม โดนครับ โอ้ใส่สวยด้วยครับ นี่ผม มาอีกหนึ่งแต้มครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับผม จังหวัดสุโขทัยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงแล้วครับผม ตอนเราพยายามหนูกันต่อครับ หลังนี้ว่าไงครับหลังนี้ว่าไง หลังนี้โดนกันนะครับผม ขาปากรูเลยครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม เราพามาเจอปลา บืนนะครับผม ปลาช่อนนะครับ ไซส์เหมาะเลยครับผม ผลงานนะครับผม ได้หนูสี่แต้มปลาช่อนหนึ่งแต้มครับ ไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะครับผม งั้นเราขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับผม สวัสดีครับ